ชีวิตทุกชีวิตต้องเดินไปข้างหน้า จงอย่ามองหาความผิดพลาดของตนเอง จงมองหาแต่หนทางในการแก้ไข เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จะดำเนินชีวิตอย่างไรให้อยู่รอดและประสบความสำเร็จ ความพยายามไม่เคยทำให้ใครพ่ายแพ้ ความพยายามนำไปสู่ความสำเร็จ ความพยายามนั่นมีรสขม แต่ผลของมันนั่นช่างหอมหวาน ดังนั้นแล้ว ในทุกๆของความสำเร็จล้วนมาจากความพยายามทั้งสิ้น โอ้เจ้านกน้อยโผบิน ค่อยๆบินกินน้ำหวาน เป็นตัวช่วยผสมผสานน้ำหวานและเกสร เป็นการสมประโยชน์กันทั้งดอกไม้และนกน้อย ดอกไม้ได้ผสมสืบต่อเผ่าพันธุ์ของตนเองต่อไป ส่วนนกน้อยก็ได้น้ำหวานของดอกไม้เป็นอาหารเพื่อประทังความหิวโหย แต่สังคมมนุษย์ในปัจจุบันนั้น ช่างแตกต่างจากธรรมชาติที่ได้สร้างสรรค์เหมือนสวรรค์บนดินเสียจริงๆ นกน้อยทำรังแต่พอตัว นกเอ๋ยนกน้อย จับคอนคอยเหยื่อที่เอื้อเฟื้อมาจากแม่ เป็นธรรมชาติของลูกนกที่ปีกยังไม่กล้าขายังไม่แข็ง ไม่สามารถที่จะบินออกไปหากินได้ด้วยตนเอง โอ้ ช่างทำให้ว้าวุ่นลำบากใจเสียกระไรนี่ ช่างงดงามแท้เจ้าไก่ฟ้า ธรรมชาติช่างรังสรรค์ความงดงามอันเหลือเชื่อ ธรรมชาตินั้นหนอ ช่างถ่ายทอดความรื่นรมย์ทางจิตใจให้แก่มนุษย์โดยแท้ ไก่ฟ้าอ้า สดแสง หัวสุกแดงแทงเดือยแหนม ปีกหางต่างสีแกม สีแต้มต่างอย่างวาดเขียน ดังสุภาษิตที่ว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ไก่นั้นจะงดงามได้ก็เพราะว่ามีขนเสริมแต่งแต้มสีสันให้งดงาม ส่วนคนเรานั้นก็ต้องแต่งแต้มสีสันเสริมหล่อเสริมสวย จึงจะดูมีสง่าราศี